แค่ผ่านมาเพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักเสียสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรม แต่เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
วันนี้อยู่กับครูออยแล้วก็นนท
บ นนทานนท์ครับผมไม่ใช่ครูอ้นนะครับผมกับครูอ้นนะครับ
นนท์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเต้นเพลงใหม่ล่าสุดของนนทนนท์นะคะ นั่นก็ชื่อเพลงโต๊ะริม
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด SUBSCRIBE ให้กับพวกเราได้ที่ช่อง
The Inner Studio บ๊ายบาย
อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักเสียสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรม แต่เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ